เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับซื้อมาจากร้านไดโซในราคา หกสิบ บาทครับ หน้าตาของแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้เลยฮะขนาดเล็กๆแบบนี้เลยเทียบกับนิ้วมืออวบๆของผมเนี่ยก็แค่ หนึ่ง นิ้วกว่าๆแค่นั้นเองครับ ดูจากหน้าตาของเขาเนี่ยก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็บอกไว้ก่อนนะฮะว่า Made in China แน่นอนครับผมในนี้มีแบตเตอรี่ในตัวให้มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงครับ ต้องบอกไว้เลยว่าเจ้าตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับ โดยเฉพาะใครที่มีลูกหลานตัวเล็กๆแค่ควรจะเอาติดกระเป๋าเป้ของเขาไว้หรือกระเป๋านักเรียนของเขาไว้ให้ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้อาจจะมีประโยชน์ได้ในบางสถานการณ์ครับ มาเรามาลองแกะเจ้าตัวนี้กันดูเลยดีกว่าฮะเขาแพ็กเกจมาค่อนข้างดีครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเท็ดดี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ฮะออกตังค์ซื้อเองในราคา หกสิบ บาทครับซึ่งเจ้าตัวนี้ฮะหากเรามองดูผิวเผินด้านนอกครับก็จะเห็นหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ฮะในตัวตรงนี้ครับเป็นนกหวีดที่เราเป่าและใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้อะไรครับในขณะที่ตัวนี้จะเป็นทั้งแสงและเสียงที่ทำให้เราใช้ประโยชน์ได้ครับอันดับแรกที่เราจะใช้ครับเราก็ต้องดึงเจ้าแผ่นตรงนี้ออกมาก่อนให้เรียบร้อยครับเพราะว่าเขาใส่ไว้เพื่อปิดแบตเตอรี่ไว้ฮะไม่ให้มันหมดเพราะว่าโดยปกติเวลาใช้งานแบตเตอรี่มันจะถูกเปิดใช้งานอยู่ตลอดครับพอเวลาเราจะใช้นะเราก็แค่กดปุ่มนี้แล้วเปิดครับมันจะเป็นแสงมาแบบนี้นะถ้ากดสองครั้งจะเป็นแสงกระพริบครับผมแบบนี้ฮะแบบนี้ครับก็จะมีประโยชน์ในเวลาที่เฮ้ยเขาเข้าไปอยู่ในที่มืดๆนะหรือว่าเขาหลงทางในเวลากลางคืนแบบนี้เขาสามารถที่จะเปิดไฟตรงนี้ไว้และเป่านกหวีดเรียกได้ด้วยครับเป่านกหวีดเรียกพร้อมมีแสงก็จะเป็นที่น่าสนใจและสามารถมองหาตัวเด็กได้ในเวลากลางคืนได้ง่ายดายเพิ่มมากขึ้นครับคุณผู้ชมฮะและหากแบตหมดครับก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยแค่เอาเหรียญครับผมมาเปิดตรงนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับหมุนแค่นี้ออกมาครับคุณผู้ชมครับผมก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ง่ายดายครับเป็นแบตเตอรี่เบอร์ สองศูนย์สองสาม ที่มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีขายครับคุณผู้ชมครับผมเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้เลยแบตเตอรี่สองก้อนแบบนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel แล้วพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ